ได้ยังอ่านยัง
สวัสดีครับผมวันนี้ตุนอยู่กับ toonzaza อีกแล้วนะครับผม
<laughs>
เรามาอยู่กับ Phqnu นะฮะ
ครับผม
เรามาลุย มาดู Phqnu ให้อาหารปลาดีกว่า
สำหรับผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ สนใจอาหารปลาชากาลังไหมครับ ชากาลังคืออะไรวะ
ชากำลังฮะ ไม่ใช่แค่ชากำลังฮะ
ใช่ฮะไปไปให้อาหารปลาครับคุณนะครับ
อาหารปลานะฮะ
ให้แบบเฮี้ยมากครับ
ต้องให้แบบนี้นะฮะ ถ้าให้แบบอื่นนี่ปลาไม่กินนะฮะ
ครับผม
ดูอีกทีฮะ เอาดูอีกคนไหมคนอีกคนมันอยู่ข้างบนเนี่ยไม่เห็นนั่นน่ะ
ผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ สนใจ กดติดต่อได้นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ชากังลาวนะครับ
อุ้ยแดด
แล้วมึงจะถ่ายมึงเอาตังค์ไปก่อนไง
ไอ้เฮียมุกเฮียเฮียอย่าเล่นเถอะครับท่านผู้ชม ดูครับ ผมให้อันนี้
ไปไปนี่บอลนี้ต่อ
ผมให้เกินนะครับ อันนี้ช่าง
นี่ให้เกินเหรอ
เออเดี๋ยวปลาอ้วนเหมือนคนถ่ายครับ
เดี๋ยวป้าอ้วนเหมือนคนไทยด้วย โอ้โห คุณพานุ
ใช่เลย
ดีจริง
พอครับพอครับ เดี๋ยวดัง
ๆ พอแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอมาแค่นี้ฮะ มาแค่นี้นะฮะ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องพานุด้วยนะฮะแล้ว
ไม่ครับอย่ากดติดตามครับ
toonzaza ด้วยนะครับ อย่าลืมนะฮะ
<laughs>